ในส่วนของโบสถ์ด้านในของวัดพระงามนะครับ เราพบจิตรกรรมฝาผนังและ พระพุทธรูปนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ พุทธรูปที่เป็นพระประธานหรือพระสาวกต่างๆเนี่ย มีจำนวนของเดิมนะสิบเจ็ดองค์ ชาวบ้านเรียกพระพุทธรูป นี้องค์นี้ว่า หลวงพ่อยิ้ม ใครมาไหว้แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสุขภาพจิตก็ดีอะไรดียิ้มแย้มแจ่มใสสวยงามอะไรอย่างเงี้ยมีความเชื่อแบบนี้ หลวงพ่อยิ้มองค์เดิมอยู่ที่วัดตะโก้งทิศใต้ นะครับแต่หลวงพ่อยิ้มองค์นี้เป็นพระที่องค์ใหญ่หน้าหน้าตัก ห้าศอก ก่ออิฐถือปูนนะครับ ก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ว่า มีคนจะมาจากบูรณะ ก็ สามคนแล้วบูรณะไม่ได้ อดีตเจ้าวาดรูปหนึ่งชื่อพระครูสุกิจสังฆกรก็มา ถามผมว่า เออ จะบริณะบูรณะ ปฏิสังขรณ์พระประธานในโบสถ์ได้ไหมได้บุญเยอะด้วย ตอนนั้นผมก็มาคิดดูเอ๊ะจะมีบุญศาสนาเหรอโอ้ต้องใช้หลายแสนนะสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีนะ ก็มาปรึกษาแม่สยุทธศรีผ่องมารดาผมวัดสุวงศ์ศรีผ่อง นะครับบิดาก็ คือที่บ้านเนี่ย ช่วยบูรณะวัดหลายอย่างเอาละ ก็ต้องบอก ญาติโยมเพื่อนฝูง ให้ช่วยกันแบบว่าบูรณะเพราะมันใช้หลายแสน เจ้าว่าบอกว่าสามเจ้าแล้วนะไม่สามารถบูรณะได้นะ พระประธานวัดพระงามบูรณะไม่ได้คืนหมดเลย หลังจากที่ปีน้ำท่วมใหญ่ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่นะที่ท่วม น้ำท่วมใหญ่ปุ๊บ น้ำเนี่ยเข้าตรงโบสถ์แล้วก็ทำให้ฐานชุกชีฐานพระเนี่ย ชื้นเกิดความชื้นตัวปูนปั้นลวดลายต่างๆก็ที่ลงรักปิดทองไว้ก็หลุดหมด นะครับตัวองค์พระก็ชื้นด้วยพระสาวกทั้งหมดเป็นอย่างนี้หมด ผมก็ไปจุดธูป ยี่สิบเอ็ดดอก สามครั้งขอให้บูรณะได้ถ้ามีบุญเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาต่อไป นะ ก็บอกทั้ง สามภพ ปรากฏว่าผมบูรณะได้ได้เงินเจ็ดแสนกว่า เสร็จปุ๊บอ้าว ปีถัดมาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีคนที่จะมาบูรณะพระสาวกอีกสิบหกองค์ รับเป็นกฐิน ปรากฏว่าจะใกล้ถึงวันกฐินแล้ว ป่วย บูรณะไม่ได้อีกเจ้าว่าบอกผมผมรับ ตรงนั้นต้องใช้เงินประมาณล้านกว่าบาทถึงจะบูรณะ ทั้งฐานพระแล้วก็ตัวองค์พระ ลงรักปิดทองใหม่ ปิดทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดองค์เนี้ย ผมสามารถทำได้ แล้วจากการที่ ช่างเขาไปกระเทาะ กระเทาะตามองค์พระเนี่ยปรากฏว่ามีการสร้างมาสองยุคแล้ว ผมเนี่ย ชั้นที่สามยุคที่สามก็บูรณะเสร็จและแถมก็ไปสร้างพระที่ประจำวันเกิด แล้วก็พระที่สร้างขึ้นใหม่ เนี่ยรวมทั้งหมดยี่สิบสี่องค์ นี่นี่เรื่องของของของความ ศักดิ์สิทธิ์ และคนที่มาไหว้ ไหว้ไหว้พระที่เนี่ยกลับไปก็มีความสุขอ่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสสุขใจเบิกบานเขาเรียกว่า สมกับชื่อหลวงพ่อยิ้ม แต่ชื่อจริงๆที่เป็นทางการเลยคือพระศากยมุนีศรีพระงาม ศากยมุนีก็คือชื่อหนึ่งของพระพุทธเจ้าศรีพระงามคือเป็นศักดิ์เป็นศรี นะ ของวัดพระงามแห่งนี้ ฝากตรงนี้ด้วยครับพบกันตอนหน้ายังมีอีกนะครับสำหรับบทนี้
พระครูสุกิจสังฆากร อดีตเจ้าอาวาสวัดพระงาม ลงนามหนังสือเชิญให้ ดอกเตอร์ถาวร ศรีผ่อง เป็นประธานบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระงาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด